มันคือโชว์
น้อย
อะไร
น้อย พี่ พี่
ไปทำอะไร
เข้ากล้องให้แน่โอ้ย บ่ไหวบ่
ไป
สบายดีแน่พี่พี่พี่
เขา
ห่างเขา พี่เข้ามานี่ โอ้โง่หลาย สวัสดีพี่น้องบัดทุกคนทุกคนเด้อพี่น้อง
กูกูกู
อืมทุกมองทุกบอลพี่น้องกำลังเกี้ยมพี่น้องพาเขาสิเมื่อเพนพี่น้องอยู่วัด บุญกลุ่มเขาบ้านนาบ่อพี่น้อง นี่เกี้ยมพาเขาอยู่พี่น้อง สิเมื่อเพนพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อเมื่อนำกันเด้อ เกี้ยมพาเขาอยู่พี่น้องสิเมื่อเพนตอนนี้ นี่ พาเขาพาเขาเกี้ยมเมื่อเพนพี่น้องเมื่อวัด
คือเมื่อโมบุญ
แมนเมื่อทำบุญพี่น้อง มาในทั้งนั้นนะกัน ทั้งนั้นนะมีแต่ขาเสือพี่น้องพวก
เมื่อทำบุญ
สาวพรว่าสัน สาวพรกับอันเบาต้าเพิ่นขาเสืออยู่พวก ห้องแก้มพร้อม
เด้เลย
สาวพรกับอัน
เออให้ประตูหัวเขาเลยเด้อ
กับผู้บ่าวเพิ่น
แน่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 ว่าบ่ให้คือ
เฮ็ดอะไรชะหาว่าให้เปาะตัง
กำลังสิถ่ายแล้วหน่อยปุ๊บเลย เด้อพี่น้อง เมื่อนำกันเด้อพี่น้องเด้อเมื่อเพนพี่น้อง อยู่วัดพอแล้วไปไปไปเมื่อนำกันเมื่อนำกัน เมื่อเพนพี่น้องเมื่อเพนกำลังเกียมอยู่พี่น้อง เกียมเมื่อเพน สบายดีพี่น้อง มาโมบุญพี่น้องเอ้ย มาเพนพี่น้องแล้วก็มาโมบุญเลยพี่น้อง พระเจ้าแผ่พี่น้อง พระเจ้าแผ่มาโมบุญพี่น้องเอ้ย มาโมกองบุญน้ำ แม่ป้าคุณแม่เฒ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย มาโมกองบุญน้ำเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดบุญทำทานนำกันเลยพี่น้อง
อาหารการกินต้อนรับขับสู่
บุญบัดนาบ่อพี่น้องเอ้ย บุญกุมเขาพี่น้องประจำปีคู่ปีเพิ่นได้สาว บุญกุมเขาบ้านนาบ่อพี่น้อง มีได้พี่น้อง ทั้งแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็มาแต่งจัดงานบุญพี่น้อง จัด กองบุญกองทานอะไรพี่น้อง
มีมือไหน
หน้าลายตาพี่น้อง
แจ้งผลก่อนเนาะเออก็จะได้ลงไป
พี่น้องกองบุญเลย
เนาะช่วยเพิ่นเนาะ เออการที่ดีการที่ว่าเพิ่นก็ได้แต่เนื้อแต่ใจแต่ใกล้
ในพี่น้อง ผ้าขาวพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ผ้าขาวบ้านนาบ่อพี่น้องของแน่ หลายหลายพี่น้อง บ้านนาบ่อ พร้อมเพียงสามัคคีกันพี่น้อง
มาทั้งที่ละเนาะ
พร้อมเพียงสามัคคีพี่น้องของแน่ผ้าขาวพี่น้อง
ผู้ใดบ่
ผ้าขาวเฮือนละผ้าละผ้าพี่น้องว่าแน่
อ่าราคาก็บอกมาน้ำเจสอนก็ได้นะเออแต่สอนเขาแก่บักตาลี่เนี่ยเนาะ
สองแถวพี่น้องผ้าขาวนะพวกแน่นะ ป๊า
เออเจบักตาลี่
ดถูกพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ๆได้พี่น้องผ้าขาวก็ได้พวกแน่พวก
บักตาลี่หวาน นะเออเจสอนเอาอะไรโอ้ยคนที่ตกมาใหม่
มีเมิดพี่น้อง
คนที่ตกมาเปกระเป๋าเปบักไงบัวใส่คนกำลังยิ้มแย้มอยู่พี่น้องเรา
แน่ ผ้าขาวแม่น้องต้านี่พี่น้องว่าแน่ ผ้าขาวแม่น้องต้านี่บ่ขาดเด้อหมักแตงนี่พี่น้อง
เออเจสอนเอาอะไร ก็เป็นที่สูงบักไงบ่จักมาเนาะเออ
จุดนักพี่น้องหมากแตงพี่น้อง มีทั้งพานมีทั้งหน่วยมีหมากทั่วพร้อม
เอาเชิญเชิญผู้ใดจะได้มา สตอรี่หวานกับพิธีกรและเจสอนได้เด้อ
ผ้าขาวแม่น้องต้านี่พี่น้อง
เออมา
มีหมักถั่วยาวพี่น้องมีหมักแตงหมักแตงมีทั้งโตพันมีทั้งโตหมากพี่น้อง
มาตาลี่สายตะพื้นเพิ่นว่า เออเจสอนเพิ่นว่าได้อยู่ดอกเพิ่นว่ามันกำลังญาติ
อืม สมมันสมมันปลูกสมพังอยู่ได้พี่น้องแม่น้องต้านะ
อาบ่ต้องมือก่อนนะนัวเข้าเพิ่นว่าเนาะเออ เอามื้อนี้เพิ่นบ่ให้เข้าแล้วเพิ่นเข้าดีอยู่ดอกเนาะ
ปลูกหมักแตงหมักถั่ว
เอาเชิญเชิญพี่น้องเฮา
แต่ผ้าขาวก็มีหมักแตงหมักถั่วพี่น้อง
เออมาต่อยอดสร้างศาลาหกคำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม มีซีนข้าวปุ้น
เออทางวัดสูงสำใดก็บ่ว่าผู้ละห้าละสิบท่านหน่อย
พี่น้อง อืม ผักก็มีได้พี่น้องเอ้ยข้าวต้ม
นะคือสิบ่หายท่านหลายก็คือสิบ่จมดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ขนมมกพี่น้องเฮ็ดเมื่อวานนี่พี่น้อง
เออก็บ่ได้คงใจท่านแล้วแต่ศรัทธานาวาสของเฮา
มื้อนี้ก็ได้มาใส่ผ้าขาวพี่น้องเอ้ ยก็มีหมักแตงหมักถั่วแน
เออเอาเชิญเชิญ่พี่น้องเชิญ
พี่น้อง มันใส่เบิ่งแน่พี่น้องอุ้ยเป็นตากินอยู่ได้พี่น้องผ้าขาวบ้านนาบ่เบิ่งแน่ผู้ป้าดหลายหลายพี่น้อง
เอาพระขอพระป่าของเฮากาเกียมเด้อบ้าน กำลังหลั่งไหลไปมากมาพี่น้องเฮาเนาะเออเดี๋ยวนี้กำลังแหลกลามาเนาะ
เบิ่งแน่ผู้ บ้านนาบ่พี่น้อง
เออ แม่
ความสามัคคีโอ้
ทางที่วัดใจเพิ่นมาจากเด้อทางโนนชมพู่
ยพี่น้องเอ้ยบ่ขาดตกบกพร่องเลยพี่น้องเอ้ยถ้าไผบ่เชื่อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแน่ผ้าขาวนะพี่น้องสองแถวพี่น้อง
เนาะ อาชีพวัดแก้วเพิ่นมาเลย เออ อาชีวัดใจแก้วเจริญเนาะเพิ่นเดินทางมาจากผู้ใดทาง
เป็นตาแซ่บแต่ได้พี่น้องผู้ป้าดผักหญ้ากาคิง
โนนชมพู่เฮาเนาะเออเพิ่นมาฮอดแล้วก็แก้วแกนคนงามเพิ่นมาแล
เกียมพร้อมพี่น้อง อืม้
วมาแล้วเพิ่นว่า
แหน่ผ้าขาว
เออกับพ่อหนองม่วง
หลายหลายพี่น้อง
อ่ากองทัพผ้าเฮาบ้านโนนชมพู่
อืม บ้านนาบ่บ้านบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าน้ำใจศรัทธานี่กว้างกว้างพี่น้องมาแน่น่ะ
เออหนึ่งแสนกีบเนาะทางโนนชมพู่เฮา เนาะเออ
สร้างบุญกุศลนำกันพี่น้อง
แล้วก็มีทางพ่อน้องบวงเฮาเนาะเออ้ก็เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยกรรมการขาตู่มาเพิ่นพากันเก็บโหลดพากันจีบโหลดเนาะ
ผ้าขาวเต็มเพียบพี่น้องเอ ย อืม เป็นตาอยู่ตากินหลายพี่น้องมาแน่นั่น
จีบมันเนาะสรุปโหลดเนาะ
ผักหญ้ากาคิงเพียบพร้อมหมักถั่วหมักแตง
เออ
เพียบเพียบพี่น้องเอ้ยเป็นตาอยู่ตากินคือยังนี่ได้พี่น้อง อืม ถ้าไผบ่เชื่อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวัดบ้านนาบ่อเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มาแน่ บุญกลุ่มเขาพี่น้อง บุญกลุ่มเขาบ้านนาบ่อพี่น้อง สอบเข่าพี่น้องอันนี้
แม่นไผสิมาตัง
มาแน่ผม
คำมาตัวลูกหน่อยอ่อยเขาเจ้าวันนอน
สอบเข่า อืม มาแน่ผม เพื่อนละสามสิบโลพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนก่อนฟังเสียงเข้าทางหัวเฮือนง้อยควัน
เพื่อนละสามสิบโลพี่น้อง
คือวิญญาณผู้จากแล้วสิมาลูกอ่อยควัน
สอบเข่าเพิ่นมาร่วมอันนี้
ลูกแห้งควันแห้งเว้าถามว่าแม่ไปใส่
มันมีสิ่งติดคักแน่ได้พี่น้อง
บาดหัวใจเด้
ถ้าบ่ถึงแล้วมาตืมว่าซั่น ถ้าเรือก็ทานไปเพิ่นว่า
พอฟังแล้วเสียงสั่น
อืม
นกเขา
แน่พี่น้องสอบเข่าอันนี้
ตาเมาที่จอตาความตัวลูก
สอบเข่ามาร่วมพี่น้องบุญกลุ่มเขาครูปี
ล้างเธอถูกเสียงซอยซอย
ต้องมีเขามาร่วมกันพี่น้องเพื่อนละสามสิบโล
วัน ตั้งว่าโน นอนสะพอน
แม่พี่น้องกำลังเพิ่นนั้นต่อยอดเสียงซี่อยู่พี่น้อง
เอาล่ะ เอา กลับมาอีกแล้วพี่น้องเฮา
อืม
เนาะ
แปลงยอดเสียงซี่พี่น้อง
เออก็ฮอด แม่
นั่นแหละ
อะไรแม่นาลินนะพ่อครอบครัวกะหนึ่งหมื่นกีบนะ
อืมเพิ่นเสียงโชคเสียงสตาร์พี่น้อง อืม
แล้วก็แม่ไส้พ่อครอบครัวอีกเด้อกะ
เสียงโชคเสียงสตาร์พี่น้องกันแน่
หนึ่งหมื่นกีบกันเนาะ
เสียงซี่พี่น้องทั้งต่อยอดพร้อมพี่น้อง
แล้วแม่ยังอีกบัดนี้
อืม
แม่งาม
อืม
เนาะ เออแม่งามนี่ก็หนึ่งหมื่นกีบเนาะ
ต่อยอดเสียงซี่พี่น้องกันแน่ อืม
และแม่ยังอีกบัดนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ทุกทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนมาทำบุญทำทานนำกันเด้อพี่น้องเด้
เอาเรียกเขามาแม่ยังอีกบัดนี้เจ้าผู้หญิงแฟนๆนี่นะ
อ สั่งบุญส่วนกุศลเด้อผู้อยู่ไกลแล้วก็อยู่ไกล่
เออ แม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาทำบุญนำกันเด้อ
แม่ยังบัดนี้
บ่าวผู้ไทยสไตล์บ้านนาก็มาเด้อ
เอาก็ถือว่าห้อง
แม่น้องเพเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาทำบุญนำกันเด้
ผมบันทัน เออห้องเลขาโดยพักนะ
อ เพิ่นกำลังเสียงซี่พี่น้อง
เออ
ต่อยอดพร้อมพี่น้องเสียงดวงเสียงวาสนาพี่น้องเอ้ย
เออก็ถือว่ามาจากทางดูของพวกเขาก็มีปัจจัยอยู่สิบพันกีบเด้อถือว่าหนึ่งหมื่นกีบนะ
แหละ ดวงสิขึ้นดวงสิลงเพิ่นก็ฮู้ได้พี่น้องเอ้ย
เอาเอา ผมบันทัน
เสียงซี่พี่น้อง
เออ
ทำบุญทำทานนำกัน
แม่โมลี่ นะกะหนึ่งร้อยบาท
ต่อยอดพี่น้อง สร้างบุญส่วนกุศลนำกันพี่น้อง
แม่แบ้ง พร้อมครอบครัวอะไรหมื่นเออเก้าพันกีบนะ และแม่ยังอีก มาอีกแล้วคุณขย่มแม่ป้าใหญ่มาอีกแล้วเล่าหักคือแท้ๆข้าวนี่หักด่วนมา
สวัสดีพี่น้อง ข้างในพี่น้อง
ที่คันท่าแกกาแล้วเผายางมาหาเรามาท่านเงินตาเท่าใดบ่ท่านหู
แม่น้ำเพชรเพิ่นกำลังเสียงซี่อยู่พี่น้อง เพิ่นต่อยอดพี่น้อง แม่น้ำเพชร
เอ๊ข่อยก็แนบเม็ดแล้วมีปัจจัยคนละสิบพันก้
แม่นัดพี่น้อง โอ ยพี่น้องกำลังหลังเข้ามาบางแน่บางแน่บางแน่ชาวบ้านนาบ่อพี่น้อง
ีบคนละเศร้าพันกีบพี่น้องเนาะ ข้อได้พักผากไว้ใน
โอ
ห้อง้ศาสนาเนาะ
ยพร้อมเพรียงกันได้พี่น้องผู้
เออจะมีแม่ยังบาดนี่
เขามาต่อยอดพี่น้อง
มีแม่เกิดเนาะกับพ่อครอบครัวกับสองหมื่นกีบเนาะ
โอ้ น้องรจนาพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาต่อยอดนำกันพี่น้อง โอ้ บังเด้อบังเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มีแม่นัด แม่นัดนี่ มีแม่นัดนี่ก็ห้าหมื่นกีบเนาะ
นั่น
แม่แม่น้ำเพชร เนาะแม่ก้อนทองครอบครอบครัวกันหนึ่งแสนกีบเนาะ
นั่น ป้าพี่น้องเอ้ยชาวบ้านนาบ่อบรรยากาศตกบกพร่องเด้อพี่น้องเด้อ
แม่อินป้มกับเก้าพันกีบเนาะ แม่เมืองเท่าไรแม่เมือง
มาต่อยอดพี่น้องสร้างบุญส่วนกุศลสร้างศาลาโรงธรรมพี่น้อง
แม่เมืองกับเก้าพันกีบ และแม่ดำบ่หรือแม่ยัง
บ้านนาบ่อเฮานี่แหละ
เออ แม่น้ำเพชร
สร้างนี่แหละพี่น้องฮ้อแจกก็ว่าแม่นพี่น้องที่บ่ทันได้สำเร็จพี่น้อง
สองหมื่นกีบและไพ่บนท่านในที่ชื่อบาทเนี่ย
อ่า เพราะว่า
อนาธานนั้น
อ่าเรื่อง
อากองธนาทหารนั้นมาจากกระทรวงป้องกันประเทศไอ้เด้
เงินพี่น้องเศรษฐกิจมันบ่เพียงพอพี่น้อง
เออ
ก็เลยอันเฮ็ดบุญคุ้มข้าวพี่น้อง
เออ
หารายได้สร้าง
นี่ชื่อจังไดเนาะบาทนี่
ศาลาโรงธรรมบ้านเฮานี่แหละพี่น้องที่บ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้นนี่แหละ
หลงลูกลงอ่ะ ฮะ รถจะหน้า เออเป็นการรับผิดชอบเวียกงานกระทรวงป้องกันประเทศนะ
อ่ะ อ่า
เออ เออเอาเพิ่นก็ได้
กำลังพี่น้องตอนนี้
เอาจะลืม
อ่ะ
พอเฒ่าเด้อ
เพิ่นก็มาเสี่ยงซี่เสี่ยงโชควาสนาพี่น้องนำกัน ต่อยอดทำบุญส่วนกุศลนำกันพี่น้อง
ของพวกเฮาเด้อแต่ละเฮือนหันเนาะก็ได้มาหมดจะบ่เนาะ
พี่น้องเครื่องขาย ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
แต่ละจุแต่ละหน่วยหรือว่าแต่ละเฮือนเดือนเอาลงมา
บุญบ้านนาบ่อพี่น้อง
เนาะมีข้าวสารพกน้อยเนาะพว้กอุ่นสูตรเข่าได้ได้สู่พักเข่าแน่เนาะ
ขอเชิญชวนเด อทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน มาทำบุญส่วนกุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
และก็ อ่าผ้าป่าสามัคคีนำเนาะเออก็มีเพิ่นได้ตั้งต้น
แม่ เครื่องขายพี่น้อง
ขึ้นแน่ต้นสามัคคีเนาะ
หลายหลายพี่น้อง
เออเอากระจังสันที่ว่าเพื่ออุทิศให้ปู่ย่าตาทวดเฮานี่แหละเนาะอ่าหรือว่าผ้าป่าจะคนอุทิศให้ไผก็แล้วแต่เนาะเออ เอาจังสันที่ว่ามีจังกบอ อ่าแล้วต้องจิตใจไอ้นอกของพวกเฮาแต่ละเรื่องแต่ละครอบครัวอันนอกให้เอาใจใส่น้ำกันเด้อ
มาแล้วพี่น้อง เครื่องขายนี่ป๊า
เออ
ดโตเพียบ เด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ เข้ามาซื้อเด้อ เข้ามาซื้อนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินนี่ลูกนี่
ป้าดโต มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ซื้อลูกชิ้นสวยน้องเต้นเด้อ
มีน้ำเยอะ พัดแพ็ค จะได้เลย
ไงพี่น้อง
โอ้ยลูกศิษย์ครับสิกิน
ลูกชิ้นไข่ลูกเพียบพี่น้องเอ้ย ป้าดโตเป็นตาแซ่บไปเลยพี่น้อง
เพียงอ่ะมาผ่านมาโมก็เห็น
เป็นตาแซ่บได้พี่น้องว่าไง แล้วก็มีจามพร้อมพี่น้อง จาม
ถอดแอลอีกแล้วนะ
จามซีนเศษมาจ้ะข้างในพี่น้องเครื่องขายพนนะป้าดคนขายน่ะหลายอีหลีมื้อนี้นะ โอ้ คนขาย
แรงมือแรง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ฝากกับน้องแก้มใส
ใครมาลินหมากสไลเดอร์มาแวะซื้อ ลูกซีนเด้ออยู่ห้านน้องแก้มใสเด้อพี่น้อง
กูได้ยินแต่บ้านน้ำมงมีบ้านน้ำบ่ออีกเลย
เอา ก็มี
มาซื้อลูกซีนเด้อพี่น้องเด้อบางแน่นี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 ่ ห้านน้องแก้มใสนี่พี่น้อง
เนาะ แล้วก็มีเจใหญ่
มา เด้อมาเด้อ
ยังข่อยน่ะ
สบายดีพี่น้องแม่
โอ้คะแนนมีเบียร์ให้เย็น
แม่นป้าดบางแน่พี่น้อง
อืม
ทาง
รอบ่
นายบ้านเพิ่นกะ
หรือสวย
กำลัง กำลังรับประทานอาหารพี่น้อง
เออกำลังรับประทานอาหารเดี๋ยวนี้กำลังเว้าเรื่องผู้สาวอีก
แม่น แม่น <laughs> กำลังเรื่องว่าเรื่องผู้สาวแน่เพิ่นว่า
อืม อืมชีวิต
เพิ่นโสดได้พี่น้องแม่น
ชีวิตของคนเด้
แม่น
จัดไปพี่น้องจัดไป
แม่นแก้มกินเบียร์ไปนำเพิ่นว่า
อืม
แก้มไปนำเพิ่นว่าพี่น้อง
ส่วนไหนเอาผู้ไล่ส่วนไหนเอาผู้ไล่สดนั่นแหละมาเย็นเบียร์ให้
แม่น <laughs> จังหน่อยจังหน่อย
แม่นหรอวะ อืมเอาผู้ไล่สดมาเย็นเบียร์ให้
แต่แซ่บได้พี่น้องมาแน่
อืม
มีแต่ทาง อันในบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นมากินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีทางอันอาจารย์สมจิตเพิ่นก็มา มารวมงานนำได้พี่น้องแม่นกำลังกินเบียร์อยู่ตอนนี้อาจารย์สมจิตนะ
กำลังเย็นเบียร์ เอาแต่เงิน
กูบ่ได้อยู่ละหาน
แน่พี่น้องเป็นตาแซ่บไปได้พี่น้องเอ้ย แน่พี่น้องมาวันนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แล้ว แม่ก็มาอยู่ประคองหมดเลยไปสิเมื่อ แม่ง่าย
ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อส่องแม่ต้าเด้อพี่น้อง
อันกระเทินจะเอาลงน้ำหลังหมูเลยเพ่นพี่ก็ได้
อ่ะ แล้วก็ มาวันนี้เนาะขอ
เพ่นพี่ก็ได้กระเทินจะเอาลงน้ำหลังหมู
จบคลิปไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้
จีหัว
อสบายด
แม่นว่าข่อยได
ี